สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับคนกลางป่าไซลุยอีกเลยเนาะค่ะเนาะแต่มื้อนี้สิมา ลุยทุ่งลุยนา หว่านเขาเลยเด้อ เด้อประมาณนี้หว่านเขาไปรถก็ไล่หลัง เด้อนี่รถ หว่านเขาแล้ว ฮีตคองประเพณีแต่เก่ากับเพิ่นดำเอาดอก แต่เดี๋ยวนี้ดำสู่บ่ไหวกับค่าแรงพี่น้องเอ้ย เราต้องหว่าน รถไถก็ไล่หลังมารถปั่น หมดนั่นบ่ทันใจแหละเอาอัน มือหว่านเอาเด้อเด้อ หว่านเลย มือหว่านเลย นี่เพิ่นใส่เครื่อง อืม มาดูมือจับ น้องอย่าลืมติดตามคนกลางป่าสายลุยนำเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวก็สิลุยน้ำลุยหาเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ลงทง นาน่ะอยู่เขาวง ก็เลยได้ลงมาเห็ด ประมาณนี้เด้อ รถกำลังปั่น ปั่นสวยมาก ปั่นได้ดีค่ะ รถไถกับบริการดีไล่หลังขนาดเลยได้พี่หนู ปั่นเลย สวยมาก เอาละเด้อบานให้ หน้าก็สิประมาณนี้ละ งามขนาด รถไถปั่น
บ่มีเงินจักบาทสิได้เย็น
บ่มีนะยังสิไปเอาอยู่ได้นี่ ยกยกยกกันนะครู
เปิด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  เอามามีน่ะ เอาไปเขาใส่กันหมดแล้วเห็ดไห้เห็ดนาได้มื้อนี้นะเอา
ไถนาก็เรียบร้อย หว่านข้าวก็เรียบร้อยกินข้าวเที่ยงเด้อวันนี้เด้อ
เอาซีใส่ซะก่อนถ้ามันอยากใส่บีน่ะ
พี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงเด้อ
งามได้มื้อนี้
โซเฟอร์ก็กินน้ำ
วือวือขึ้นเด้อ
นะ มันจะตก
ของกูน่ะมันบ่ทน
ไม่ยังอันนี้
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อ
เจ้าเลยนั่งพิษลุงดาว
กลัวว่าจะ กลัวว่าจะกดกลัวมดนะกลัวมดนะ
ลุงดาวนั่งนี่เจ้านั่งพูดมันจะเสือ
เนี่ย
ไม่ต้องมัน
แล้วมาอีกเลยแม่ปลาดาวนะ
ไม่อย่างนั้นนอนมั้ง
เดือแซวเข่าบ่ลงนะ
เอาไหมเอาไหมเอาเลย
อาหิมาเลยแม่
ของเขาดิ จงไว้ให้ครึ่งหนึง
ก้อยหอยยังอันนี้
ใส่หมดน่ะ
เอาแม่ ไม่ยัง
อันมันขมเลย
ใส่เลย
มันนัวมัน
โอ้บ่ได้อันตั้งเนาะ
ใส่แม่เอาแม่มาคมนะ
บ่ได้อันตั้ง บ่ได้ขาตั้งกล้องที่ได้
ยับเข่าไปยังอยากข้างหนังเลี้ยงหน่อย
ให้เบิ่ง
ทาได้มื้อนี้น่ะ
ปลานิ่นแห้งละ
ขม ผมก็ก้อยจีนบ่ปะนิน
นี่มาเลยไหม
อืม
แล้วไปยืนเถอะเลยได้เลย
เฮ้ยพี่ซื้อก็ได้ครึ่งหนึงก็ได้ได้ครับ
มันเบิดเหรอ
ได้แล้วแก้ว
สิลิ้นไหเลย
แก้ว
นี่แก้วพี่
เฮ็ดทำไทยได้
ก้อยนะกิน
โอ้คันนั้นยังอันนั้น
ช้อนนะช้อนนะ
เอาบวงนะ
บัวบวงก็ได้
ช้อนตักถ้วยเหรอ
จะให้กินจะกินอะไรเนาะ
เขา
เอาบวงนะตัก เอียดมึงนะ
เสียแล้ว
บวงผัก
ชดแม่มนะ ผงชูรสกับปาดใส่หูใหญ่ๆเทศ
วันเขาเรียบร้อยก็มาฮอดบ้านพอดีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบซำนี้แหละเนาะ อย่าลืมกดติดตามคนกลางป่าสายลุยนำเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย